หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านเคยเทศสอนว่า ตอนมาเจ้าก็มาคนเดียว ตอนไปเจ้าก็ไปคนเดียว ตอนมาเจ้าอ่อนแอ ตอนไปเจ้าก็อ่อนแอ ตอนมาเจ้าไม่มีเงินทองข้าวของมากมาย ตอนไปเจ้าก็ไม่มีเงินทองข้าวของมากมายอะไรเลย ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งแรก ก็มีคนอาบให้เจ้า ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งสุดท้าย ก็มีคนอาบให้เจ้า มาตัวเปล่า ก็ไปตัวเปล่า ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากบาปกับบุญ เท่านั้น